อ่าสวัสดีครับ อันนี้เป็นทุ่นอ่านะครับ ทุ่น หนามจีนะครับ หนามจีเนาะนะครับอ่ามันยาว ตัวนี้ผมวัดได้ห้าเซนติเมตรนะครับ โฟกัสไม่ชัดนะครับห้าเซนติเมตรนะครับ ดอกเมื่อวานนะครับ อ่าเดี๋ยวจะมาถ่วงน้ำให้ดูนะ อันนี้เป็น ลูกหมุนนะครับ อ่าลูกหมุนเบอร์แปดนะครับ ก็ตัวนี้ห้าเซนหางโป่งนะครับ body ห้าจุดห้านะครับ ส่วนที่โตสุดนะห้าจุดห้าครับ ถ่วงนะครับ เอ่อ เท่าที่เห็นนะครับ เดี๋ยวนะครับเหลือสองข้อผมไม่แน่ใจว่ามันแตะพื้นไหม เลื่อนลายแป๊บหนึ่ง อ่ะผมเลื่อนลายมาชนเลยนะครับผมเลื่อนลายมาชนใน นี่นะครับ เลื่อนลายเลื่อนลายมาชนลูกหมุนเลยนะครับหย่อนลงไปใหม่ก่อนนะครับ ไม่กระดิกเลย คิดว่า คิดว่าน่าจะจมนะครับจมนะครับผมลูกหมุนเบอร์แปดจมนะครับ อ่ะประมาณนั้นเลยนะครับ ถ้าเล็กกว่านี้มันไม่น่าจะลอยนะครับ <laughs> นี่คือหางโป่งนะครับ หางโป่ง ครับ อ่ะ ประมาณนั้นเลย ครับผม